สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ FC ครับ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งลำที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นรถที่ดีครับ ประหยัดน้ำมันด้วยกับ Toyota Vios 1.5E นะครับ ปี 2014 ครับ สวยๆ เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์แท้นะ ย้ำนะครับ เลขไมล์แท้ 120,000 กว่ากิโลนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ โอ้สุดจัดเลยได้สีเทาเมทัลลิกด้วยนะครับ สีสวยๆ เข้มๆ เลยนะ คันนี้เปลี่ยนมาแค่ล้อนะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับ ล้อเดิมก็ค่อนข้างที่หาง่ายนะครับ ส่วนล้อใหม่ก็จี๊ดจ๊าดวัยรุ่นหน่อยนะครับ คันนี้เปิดราคาบอกว่าถูกที่สุดละกันนะครับ เพราะในตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณ 320,000ถึง 330,000นะครับ แต่ที่นี่จัดให้ในราคาลดพิเศษแล้วนะครับ 298,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ จัดได้เต็มครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับผมคันนี้รถอยู่บางบัวทองนะครับ สภาพดีมากนะครับ คัดแล้วคัดอีกนะครับ ให้กับสมาชิกทุกท่านได้เห็นช่องของเรา แล้วก็สนใจรถคันนี้ เราก็จะให้ท่านได้สื่อสาร แล้วก็พูดคุยราคากับร้าน แล้วก็ไป test ไปลองนะครับ นะฮะไม่นานครับก็จะได้รับรถคันนี้กลับบ้านแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่นี่ดูแลในเรื่องของการบริการทั้งก่อนการซื้อแล้วก็หลังการขายอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ สวยๆใสๆกับ Vios คันนี้ตัวใหม่แล้วนะครับ ราคาดีงามมากเลยครับไม่ถึง 300,000เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต้องรีบนะฮะต้องรีบนะครับทุกท่านนะครับ อย่ารอช้าครับต่างจังหวัดโอนจองได้เลยครับ ที่นี่นะครับมีบริการการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับ จองขั้นต่ำคือ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ จองจัดแล้วไม่ผ่านก็คืนเงินให้นะครับ ดังนั้นท่านต้องมีเครดิตที่คิดว่าท่านจะผ่อนได้นะครับ แล้วก็มาจองกับเรา1,100นะครับ เดี๋ยวทีมงานวิ่งเซ็นให้ เสร็จแล้วพอเครดิตท่านผ่าน ท่านก็มารับรถนะครับ แล้วก็ชำระเงินดาวน์หรือว่าฟรีดาวน์ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 0885845375 ครับ